เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่อง การรักษาขอบตาดำค่ะ
เบลอใส่ไหม
ซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า บริเวณใต้ดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญต่อใบหน้าเรามากนะคะ
เบลอใส่ไหม จำไว้ เบลอใส่ไหม ลูกเบลอ
เอาใหม่ได้ไหมอาจารย์เพื่อนแกล้ง
ไม่ก็ได้เอ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องการรักษาขอบตาดำค่ะ ซึ่งทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าบริเวณใต้ตาของเราเป็นสิ่งที่สำคัญต่อใบหน้าเรามากนะคะ ซึ่งบางคนถ้าเราจะแต่งหน้าไปเที่ยวไปเรียนหรือไปทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าขอบตาเราดำคล้ำเนี่ยก็จะสามารถทำให้หน้าตาเราดูหมองลงได้นะคะ ส่วนสาเหตุที่ขอบตาเราดำคล้ำเนี่ยก็มีอยู่หลายสาเหตุด้วยกันนะคะ ก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์ เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดจากภูมิแพ้ เกิดจากการระคายเคืองรอบๆดวงตา เกิดจากโลหิตไหลเวียนไม่ดี แม้แต่ปานโอตะนะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากจะรักษาโดยวิธีที่เร็วนะคะ ก็สามารถรักษาได้อยู่2วิธีค่ะ ก็คือวิธีเลเซอร์และเครื่องแสงเข้มข้นนะคะ วิธีเลเซอร์ก็คือ ยิงเลเซอร์เข้าไปที่บริเวณใต้ดวงตาของเรานะคะ แต่อาจจะเป็นแผลเล็กน้อยนะคะ หลังจากแผลหายแล้วก็จะเกิดอาการตกสะเก็ดค่ะ ภายใน 1-2 อาทิตย์ก็จะหาย วิธีเลเซอร์นี้นะคะ สามารถรักษาปานโอตะได้ด้วยนะคะ วิธีที่2ก็คือเครื่องแสงเข้มข้นนะคะ เครื่องแสงเข้มข้นนี้ ก็รักษาวิธีเดียวกับ เลเซอร์นะคะ แต่ว่าจะไม่เป็นแผลที่บริเวณใต้ตา แต่จะเกิดสะเก็ดฝอยๆนะคะ ประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็จะหายเหมือนกัน แต่ว่าเครื่องแสงเข้มข้นนี้จะไม่สามารถรักษาปานโอตะได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเวลาไปเลเซอร์นะคะ ก็สามารถรักษาเองที่บ้านได้โดยการทา whitening ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีที่บริเวณใต้ดวงตาของเรานะคะ ก็จะสามารถช่วยได้ และถ้าใครที่อยากรักษาด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ ก็คือ การทานผลไม้เยอะๆก็สามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็นำแตงกวาหรือลูกแพรนะคะ มาฝานบางๆ แล้วก็นำมาโปะที่บริเวณดวงตาเรา แล้วก็ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงอะค่ะ ก็จะทำให้ หายได้นะคะ ส่วนต่อไปก็คือนำน้ำมันแอลมอนด์มาทาใต้ดวงตาก่อนนอนนะคะ พอตื่นมาก็จะทำให้ขอบตาเราชุ่มชื่น แล้วก็ทำให้รอยดำลดลงค่ะ แล้ววิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือการใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กหรือสำลีชุบน้ำนะคะนำมาโปะไว้บริเวณดวงตาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะสามารถช่วยให้ผ่อนคลายได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าวิธีรักษาขอบตาดำเป็นอย่างไร วิธีรักษาขอบตาดำก็รักษากันค่อนข้างนานนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รักษาเสร็จแล้วแต่ไม่ดูแลตัวเอง
เออ
พักผ่อนไม่เพียงพอหรือดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะทำให้ ดวงตาดำคล้ำกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกคน หันมารักษาสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อ
มึงหัวเราะกับมันไม่ต้องหัวเราะกับมันเลยไม่ต้องหัวเราะกับนกเลย
สุขภาพที่ดีแล้วก็ใบหน้าที่สดใสด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ